กลับเข้าสู่รายการแชมป์จัดไปค่ะในช่วงแชมป์ชิมชิลกับวิดวิวนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าร้านปิ้งย่างนี่เลยค่ะ กิวกิวเต้โอจังจะเป็นยังไงจะต่างกับร้านอื่นที่เป็นสไตล์ปิ้งย่างแบบไหน เพราะต้องกระซิบบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าเจ้าของร้านนะคะ ไปเลือกเนื้อวัวเองถึงที่ที่ประเทศญี่ปุ่นเลย แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ ที่นี่จะบอกว่าเด็ดมากๆ จะเป็นยังไงตามวิวมาเลยค่ะ จะพามาชิม เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ในร้านปิ้งย่าง แล้วนี่มาอะไรด้วยคะ
คือร้านนี้คือปกติคุณผู้ชมช่วงนี้จะเป็นช่วงของคุณวิว
ถูกทำไม
ผมจะไม่ค่อยมายุ่งเท่าไหร่นะฮะแต่วันนี้คุณมาร้านเนื้อย่างคือต้องบอกผมเป็นคนชอบทานเนื้อย่างมากคุณผู้ชมทุกอาทิตย์เนี่ยผมต้องไปตะเวนไล่กินร้านเนื้อย่างที่เขาบอกว่าดีที่สุดแพงที่สุดดังที่สุดแต่ร้านหนึ่งที่ผมว่าอร่อยที่สุดในประเทศไทยหรือว่าในโลกนี้เลยนะฮะ
แล้ววันนี้ทำไมพี่มา ค่ะ
คือร้านนี้ที่คุณวิวพามาผมเลยต้องขออนุญาตมาอยู่ในช่วงคุณด้วยนะฮะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในร้านแล้วค่ะกิวกิวเต้โอจังพรีเมียมค่ะ แล้วตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วสวัสดีค่ะนั่นก็คือพี่สาวนั่นเ
สวัสดีค่ะ
พี่สาวสวัสดีครับ
อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงคะสาวสมชื่อไหมคะพี่แชมป์
โอ้พี่สาวนี่ใจดีใจถึงพึ่งได้ <laughs> พี่เขาน่ารักมาก
คืออะไรคะใจถึงพึ่งได้ มาคำถามแรกเลยดีกว่าพี่สาวว่าทำไมต้องตั้งชื่อร้านว่ากิวกิวเต้โอจังพรีเมียมแปลว่าอะไร
โอจังแปลว่าอร่อยโอเคจัง
โอจังเป็นชื่อของลูกชายพี่
อ๋
อ๋
โอแปลว่าใหญ่
อ
อ
ค่ะ
แล้วคำว่ากิวกิวเต้อะคะพี่
กิวกิวแปลว่าวัวค่ะเต้แปลว่าบ้าน
บ้านวัวของน้องโอจัง
บ้านวัว
ใครใช่ค่ะ
โอ้มีความหมายนะ
อ๋อมีความหมายอ๋อเพิ่งรู้ว่ากิวกิวแปลว่าวัวเนอะ
เห็นว่ามีหลายสาขาแต่ว่าแต่ละสาขาเนี่ยรสชาติไม่เหมือนกันเป็นเพราะว่าอะไรอะคะพี่สาว
คือกิวเต้ใช่มีคนพูดกันบอกมีหลายที่อะคำว่ากิวเต้เนี่ยแต่เท่าที่ผมกินมากิวเต้ที่เนี่ยอร่อยที่สุด
เออ ใช่
พี่เสานี่ใช้วัตถุดิบที่เป็นตัวพรีเมียมทั้งหมดการสนับสนุนจากรัฐบาลของญี่ปุ่นนะคะสถานทูตญี่ปุ่น
โอ้ย
คือได้ข่าวพี่บินไปนี่คือไปดูวัวถึงญี่ปุ่นเลย
พี่ไปดูวัวที่ญี่ปุ่นค่ะ
ไปเองด้วย
คือพี่บอกว่าถ้าใครก็ตามที่บอกว่าชอบเนื้อญี่ปุ่นบินมาญี่ปุ่นมาที่นี่เหมือนกันเลย
ทำทุกอย่าง
เหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าของเราจะพิเศษกว่าที่ญี่ปุ่นนิดนึงตรงที่ว่า
เฮ้ยพิเศษกว่าที่ญี่ปุ่นอีกเพราะ
นั่น
ค่ะ
คืออะไรคะ
อะไรฮะ
คือเราขายชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนน่ะคือเราคัดเลยไม่รวมกันของญี่ปุ่นเขาจะรวมกันอยู่ในจานเป็นเซต
อ๋
ใช่
มีหลายชิ้นส่วน
อ
หลายพันเขาเรียกอะไรชุดจักรพรรดิอะไรเขาอะ
แต่ มันมี A3 A4 A5 ใช่ไหม
เอยิ่งเยอะคือไขมันยิ่งเยอะถูกไหมฮะ
A5 เป็นไขมันที่สูงสุดค่ะ
เนื้อยิ่งแพงก็คือไขมันตรงตัวที่เขาเรียกเป็น marble
ค่ะตัวนี้จะแพง
ครับ
แพงที่สุด
สุดแต่ว่าถ้าคนไทยทานเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าทานเยอะๆมันจะออกเลี่ยนนิดนึง
ใช่มันจะเลี่ยนมาก
อ๋อจะมัน
คุณแชมป์ไม่ค่อยชอบ
มันคือ ใช่อันนี้นี่รู้
ใช่ไหมคะ อ่า
บางครั้งเนี่ยดีที่สุดแพงที่สุดไม่หมายความว่าคุณจะชอบที่สุดนะมันอยู่ที่สไตล์ในการกินด้วย
อืม อยากถามว่าเมนูเด็ดที่แบบต้องสั่งมาถึงร้านต้องสั่งอะไรบ้างคะพี่สาว
โอจังพรีเมียมค่ะตอนนี้
โอจังพรีเมียมหนูอยากเห็นเป็นยังไงคะโอ้ยมาแล แล้วจานแรก
นี่ จานแรก
โอ
อุ้ย
จังพรีเมียมค่ะจานนี้
ผักสวยมากเลยค่ะพี่สาว
นี่เป็นจานที่ผมมาทุกครั้งจะต้องสั่ง
สวย
นี่คือส่วนไหนนะฮะ
บอกตรงๆนะอันนี้เป็นลับมาก
ส่วนลับ
ส่วนลับ
ไม่ค่อยมีคนรู้เลย
ส่วนลับนี่ไม่ใช่อวัยวะเพศมันใช่ไหมฮะว่าไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
แต่ไม่
ส่วนลับพอ
ไม่ใช่
บอก
พี่พูดส่วนลับผมก็ตกใจ
ส่วนที่มันเป็นอะไรที่แบบกิวเต้ไม่สามารถที่จะบอกใครได้ว่ามาจากตรงไหนนะ
นุ่มที่สุด
อุ้ย
โอ้โห
ถ้างั้นต้องชิมค่ะ
ใช่
แต่อันนี้
ชิมชิม
จริงๆเพราะว่าวัวตัวหนึ่ง400
อร่อยมาก
โลใช่ไหมคะ
ค่ะ
วัว
มันจะมีเฉพาะ
หนูรอแล้ว
2ด้านเขาจะมี2ชิ้นชิ้นละประมาณ3กิโลกว่า
400 โลตัวหนึ่งจะมีแค่6 กิโลที่มีเนื้อส่วนนี้
ใช่ค่ะ
อุ้ย
โอ
แปล้ว่าต้องเด็ดมากใช่พี่แชมป์
แล้วบอกไม่ได้ ส่วนลับแต่ไม่ใช่ตรงนั้นนะฮะ แต่เป็นส่วนลับที่ไม่เปิดเผย
โอ้โห
ส่วนลับที่ไม่เปิดเผยใช่
ถ้าเปิดเผยหนูก็กินแล้วตอนเนี้ย
อย่าเพิ่ง
ลองชิม
พี่สาวย่าง
ถามพี่ก่อน
อะไร
ให้ไหม
นี่
นี่
วิธีการปิ้งมันมีศิลปะนะ บางคนเนี่ยปุ๊บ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 ไม่ได้นะ กดในการย่างเนื้อ2
ได้เลยจะได้
วินาทีถูกไหมพี่
ถ้าหนานิดนึงก็จะประมาณ3วิค่ะ
ดีอยู่ช่อง 3 3 วิ
3วิ
1,100 1,200
สอง
ค่ะ
1,300
1,300 อย่างนี้เลยฮะพลิกเลย
ค่ะ ค่ะ
ความสวยของมันเนี่ยเขาบอกต้องมีลายตะแกรงติดหน่อยใช่ไหมฮะ
เนื้อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยโอ้
คุณวิวทานค่อนข้างจะสุกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้อง4ค่ะ
ต้องสี่
สี่
ค่ะ
สิบ
จริงๆอันนี้ให้
อัน
ไหมอะ
คุณแชมป์ก่อน
นี้เขาเรียกว่าเป็นแบบมีเดียมหรือว่า medium rare
มีเดียมค่ะ
เนื้อ
มีเดียมแรค่ะครึ่งดิบถูกต้องค่ะ
ครึ่งสุกครึ่งดิบ
อ๋อ
น้ำจิ้มที่นี่อร่อยมาก ให้พี่สาวอธิบายนิดหนึ่งมีมะนาวและมีอะไรอีก2อันนะ
ตัวนี้เป็นน้ำจิ้มโชยุนะคะ
โชยุเหมือนซีอิ๊ว
ค่ะอันนี้เป็นน้ำจิ้มของ กิวเต้โอจัง
อ๋อนั่นสูตรเฉพาะของร้าน
ส่วนเฉพาะของร้าน
อันนี้อร่อยมาก
อันนี้หอมใช้ซอสพรีเมียม
หอม เนื้อมีคนสงสัยเหมือนกันบอกสมมติผมสั่ง อันนี้ไม่ได้ร้านพี่นะฮะ
ค่ะ
อ้าวไม่รู้ว่าเอาสั่ง 2,500 แล้วเอาจานละ700-800มาเสิร์ฟผมจะรู้ได้ยังไง ต้องเชื่อใจสถานเดียวเหรอ
ต้องเชื่อใจเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเราต้องรักษาในเรื่องของคุณภาพกับภาพลักษณ์ของร้านแล้วก็
คุณภาพและคุณธรรม
คุณธรรมด้วยอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ไม่โกหกลูกค้าอยู่แล้วว่าอันนี้
ต้องซื่อสัตย์
อืม
ซื่อสัตย์กับลูกค้าเขาก็จะมีของบาร์โค้ดของเขาสายพันธุ์นี้มาจากไหนแล้วพ่อพันธุ์จากไหนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
เขาจะบอกหมดเลยค่ะ
เขาบอกเลยเขาเปิดเผย
ค่ะ เปิดเผย
เขาเปิดเผยเขาเปิดเผย
นี่แค่เมนูแรกเดี๋ยวเมนูที่สองเลยพี่สาวแนะนำอะไรต่อคะโหอะไรคะเนี่ยพี่สาว
มัตสึสกะ
อันนี้มัตสึสกะค่ะ A5 นะคะ
โอ้โห ใจทำไม
อันนี้สันไนโอมิค่ะ
โอ้
อันนี้อร่อยมากเด็ดมากมัน
เนื้อหนา
โอ้โหนี่
น้อยค่ะ
ค่ะ
อาคิตะค่ะเป็นเนื้อที่นำเข้ามาตัวใหม่อันนี้ที่มีชื่อเสียงแรกๆเลยดั้งเดิมเลยเปิดร้านใหม่ๆเป็นกิกุเต้ค่ะคุรุบุตะโทโร่ค่ะ
โอ้ นี่คือสำหรับคนไม่กินเนื้ออยู่นี่
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ตอนนี้เป็นของชาบูมาได้ยังไงเราขอบอกด้วยเรามีชาบูด้วยนะ
อ๋อมีชาบูด้วย
มีชาบูด้วยมีสุกี้ยากิสไตล์ญี่ปุ่นเลย
ร้านอาหารตัดสินเวลาอยู่ในห้องครัว
อยู่ในห้องครัวเป็นยังไง
ห้องครัวขอโทษนะฮะ สะอาดกว่าห้องนอนหลายๆคนอีก เข้าไปในห้องนี่นะ ห้องครัวให้ไปนอนกลิ้งบนพื้นยังได้เลย สะอาดมาก
อืม
ทำไมเราถึงเป็นครัวที่สะอาดมาก
ถ้าเราขายของที่มีคุณภาพที่ดีเราควรที่จะต้องดูแลลูกค้าด้วยในเรื่องของความสะอาด ไม่ว่าอะไรทั้งหมดเราจะต้องบอกกับน้องๆทุกคนในทีมงานที่เราทำเชฟทุกคนความสะอาดสำคัญที่สุดสำหรับ
ถูก
คนชอบ
ลูกค้าแล้วก็ชอบ
อร่อยแค่ไหนเขากินอ่านเป็นพิษทีเดียวเขาเลิก
ค่ะ
เลิกเลยไทย
ใช่ค่ะ
เวลาดูคนไทยมีวิธีกินที่เหมือนกับให้เขากินเนื้อเป็นไหมครับช่วย educate ให้ความรู้หน่อยว่าเวลาเราชอบทานเนี่ยแต่เวลาเราไปญี่ปุ่นกินยังไงไม่ให้เข้ามาดูถูกเราว่าเรากินไม่เป็น
อายเขา กินไม่เป็น
มันมีสูตรในการกินไหม
อืม มีค่ะมี
เป็นยังไงฮะเล่าให้เราฟังหน่อย
บางท่านนะคะอย่างญี่ปุ่นเนี่ยคนไทยไปจะไม่รู้ก็จะย่างทิ้งแบบแล้วเอามากรองไว้ที่จาน
ดูไม่ดี
อ๋อต้องย่างทีละชิ้นเหรอครับ
ย่างทีละชิ้นคุณแชมป์กับน้องนิวมาเนี่ยต้องย่าง2ชิ้นพอชิ้นต่อชิ้น
ชิ้นต่อชิ้นพอ
ชิ้นต่อชิ้นคำต่อคำ
คำ
ใช่แล้ว
สุดยอดคุณผู้ชมฮะอันนี้คือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะต้องมาเอง
ก็เรามาเดี๋ยวแป๊บนึงนะเบรกใครก็ไม่รู้พี่แชมป์ถามเยอะมากกว่านะ
อย่างที่ผมบอกผมกินเนื้อย่างมาเยอะร้านอร่อยก็เยอะแต่ร้านที่เด้งขึ้นมาในใจเนี่ยถ้าเป็นมื้อสุดท้ายในชีวิตเนื้อย่างที่ไหนผมบอกได้เลยต้อง
ใช่
คิวเกเต้โอจังพรีเมียมและพี่สาวครับผม
ที่นี่เท่านั้น อันนี้อร่อย ขอบคุณมากค่ะพี่สาวแต่เมื่อกี้เห็นพี่สาวบอกว่าจะมีอะไรให้กับทางรายการฉันหนูทวงก่อนมีอะไรให้กับทางรายการ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ได้เลยจัดให้
นี่ไงพี่สาวเขาฟังไปอ่านคอมเมนต์ในวงในโอ้ยแพงจังแชมป์จัดไปกินฟรี
ร้านกิวกิวเต้โอจังพรีเมียมเนื้อวัวเด็ดอร่อย5ดาวขนาดนี้จะให้วิวกับพี่แชมป์อิ่มอร่อย2คนได้ยังไงล่ะคะนี่เลยค่ะจัดไปให้กับคุณผู้ชมแจก gift voucher มาทานฟรีๆมูลค่า 5,000 บาทจำนวน3ใบว้าวเด็ดมากค่ะ